ครับปีที่แล้วราคาน้ำมันปรับลดลงปีนี้ก็เราคาดว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ย สิบหกจุดสาม เหรียญต่อบาร์เรลปีนี้เราคิดว่าน่าจะเป็นเท่าไหร่ สี่ สี่สิบห้าเหรียญถูกไหมฮะสี่สิบห้าเหรียญประมาณ สี่สิบห้า สี่สิบหกเหรียญครับผมก็ปรับขึ้นแสดงว่าเศรษฐกิจมันฟื้นตัวครับผม ต่อไปครับก็คือเรื่องของ อาร์ เซป อาร์ เซป ผมมองอย่างนี้ครับเราส่วนใหญ่แล้วเราก็มี เอฟ ที เอ กับประเทศใน สิบเอ็ด ประเทศและส่วนใหญ่ อาร์ เซป กลุ่มที่เราผมมองว่าจะได้จะได้ประโยชน์ก็คือกลุ่มส่งออกเราจะขยายตัวประมาณสัก สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ประมาณสัก สองแสน กว่าล้านบาทในกลุ่มไหนครับในกลุ่มที่สามประเทศครับ ก็คือจีนเกาหลีใต้และญี่ปุ่นสามประเทศนี้ยังไม่มี เอฟ ที เอ ด้วยกัน เราก็จะไปพ่วงในสามกลุ่มนี้นะครับที่เขามีความทำมาค้าขายกันมากขึ้นเพราะนั้นก็จะได้ประมาณสัก สองแสน ล้านบาทนะครับสินค้าที่จะได้ผลกระทบทางบวกนะครับในของอาเซบก็จะเป็นมันสำปะหลังประมงผักผลไม้เนื้อสัตว์อาหาร แปรรูปยาง และผลิตภัณฑ์ยางนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนรถยนต์ชิ้นส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์พลาสติกกระดาษ รวมทั้งภาคบริการเช่นก่อสร้างธุรกิจสุขภาพการค้าปลีกเป็นต้นอันนี้เป็นกลุ่มที่น่าจะได้ประโยชน์แต่สิ่งที่ประเทศไทยจะต้องจะต้องระมัดระวังกรณีของอาเซบ นะครับก็คือหนึ่ง คู่แข่งก็จะมีมากขึ้น นะครับ สองเตรียมรับกับการทะลักของสินค้าจาก สินค้าราคาถูกๆจากประเทศสมาชิกเข้ามานะครับซึ่งจะกระทบต่อ เอส เอ็ม อี ที่อยู่ในบ้านเรา นะครับรวมทั้งสินค้าเกษตรและก็จะกระทบจาก เอส เอ็ม อี และก็เกษตรกรบ้านเราด้วยข้อกำหนดที่ให้มีการลงทุน จากต่างประเทศเนี่ยภายใต้อาเซียนทำให้การรับงานโปรเจกต์ต่างๆของ เอส เอ็ม อี ไทยนี่ก็จะแข่งขันไม่ได้นะครับจากประเทศสมาชิกเข้ามา ซึ่งกลุ่มที่น่าจะได้ประโยชน์และมีความเข้มแข็งทางด้านการการค้าและการลงทุนก็จะเป็นจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้นะครับแล้วก็การระมัดระวังเรื่องของการซื้อขาย e-commerce ซึ่งประเทศไทยก็ยังไม่ เข้มแข็งในเรื่องของ e-commerce มากนักคำว่าไม่เข้มแข็งของผมคืออะไรก็คือว่ายังไม่มีกฎระเบียบกติกาที่ที่ชัดเจน เดี๋ยวอาจจะพูดว่ากล่าวลอยๆนะครับ คำว่าชัดเจนไม่ชัดเจนเนี่ยผมผมเทียบกับประเทศจีน ซึ่งประเทศจีนมีกฎหมายเรื่อง e-commerce ค่อนข้างจะ เพิ่งออกมาใหม่เนี่ยนะครับโอ้โห ละเอียดยิบแล้วก็ลงโทษสินค้าปลอม นะครับเพราะฉะนั้นสินค้าที่ถ้าเราถ้าเราเราก็ยังไม่มีการตรวจเข้มในแง่ของการซื้อขาย e-commerce บนสินค้าที่ปลอมๆกันนะครับ พวกการไทยต้องปรับตัวยังไงครับติดตามเรื่อง เรื่องของก็จะมีการเรื่องสิ่งแวดล้อมเข้ามาเรื่องของมาตรฐานสินค้าที่จะเข้มขึ้นในการกีดกันสินค้าแม้จะภาษีเป็นศูนย์ก็ตามนะครับผม ต่อไปครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของค่าเงินบาทในปีหกสามที่อ่อนค่าแต่หกสี่เรามองว่าน่าจะแข็งค่าขึ้นนะครับ หกสามเนี่ยเราอยู่คิดค่าเงินบาทอยู่ สามสิบเอ็ดจุด สามสิบเก้า ปีนี้เราประเมินว่าน่าจะแข็งค่าขึ้นไปอยู่ที่ สามสิบ ครับ อยู่ที่ สามสิบ นะครับ ซึ่งถ้าผมก็วิเคราะห์ต่อไปว่าถ้าเงินบาท แข็ง บอกครับ เงินบาทแข็งค่าขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยส่งออกไทยจะลดลงไปประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าอ่อนเนี่ยนะครับอ่อนไป สามสิบสอง เนี่ยส่งออกไทยเราจะเพิ่มเป็น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ประมาณสัก หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านนะครับ อันนี้ท่านไปดูได้ในชีตนะครับผม ประเด็นต่อไปครับเป็นประเด็นใหญ่ที่ผมคิดว่าจะอยู่กับประเทศไทยในปีนี้สักสองไตรมาส คือไตรมาสที่หนึ่งแล้วก็ไตรมาสที่สอง นะครับ ก็คือประเด็นเรื่องของการขาดตู้คอนเทนเนอร์ ใน ที่จะขนส่งสินค้าไปในต่างประเทศ เรื่องนี้เรื่องใหญ่ครับ เพราะว่าจะเป็นการ ทำให้ต้นทุนในการขนส่งของประเทศไทยแพงขึ้น และ ทำให้สินค้าไทยที่ขายในต่างประเทศแพงขึ้น เพราะนั้นประเทศที่สามารถบริหารจัดการต้นทุนที่ ถูกกว่า แล้วขายราคา ได้ถูกกว่าในตลาดต่างประเทศนี่ก็จะได้เปรียบในกรณีที่ ในกรณีสถานการณ์การขาดแคลนตู้ขนส่ง ตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ตู้การขาดสาเหตุการขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์นะครับมีสองสาเหตุหนึ่งสงครามการค้าในสมัยทรัมป์และก็มากรณีโควิด แล้วก็ทำให้ บังเอิญบังเอิญจริงๆมันไม่ได้เป็นครั้งแรกที่มีการขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์นะครับมันมีมาตั้งแต่ปี ช่วงวิกฤตเศรษฐกิจ สองห้าห้าสองแล้วในวิกฤตการเงินนะครับ มันมีครั้งนึงแต่ว่าอันนั้นมันค่อยๆเป็นค่อยไปและปรับตัวได้ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่กรณีในปีนี้นะครับในสองศูนย์สองหนึ่งและสองศูนย์ สองศูนย์สองศูนย์ สองศูนย์สองหนึ่งเนี่ยนะครับมันเกิดการปรับ เศรษฐกิจจีนฟื้นตัวโดยเร็วเกินไปนะครับทำให้ตู้คอนเทนเนอร์ขาดและตู้คอนเทนเนอร์ส่วนใหญ่มันอยู่ในตลาดในเอเชีย นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่มันอยู่ในเอเชีย พอฟื้นจีนต้องการตู้เยอะ หลายท่าเรือในประเทศจีนเนี่ยนะครับก็ ติดระดับโลกทั้งสิ้นแล้วก็ใช้ตู้มากเพราะนั้นเขาก็ต้องการเพราะนั้นเกิดการแย่งตู้กันในประเทศจีนสิงคโปร์มาเลเวียดนามกระทบเราเราเราขาดทันทีนะครับผมเสนอผมคิดว่าผมประเมินว่าในการขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์ครั้งนี้เนี่ยนะครับจะกระทบการส่งออกไทยอยู่ประมาณสัก หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท ส่งออกไทยจะหายไปประมาณสัก สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ผมเสนอแนะอย่างนี้นะครับหนึ่ง รัฐตั้งกองทุนช่วยเหลือ ภาระต้นทุนค่าขนส่งทางเรือให้แก่ผู้การส่งออก ส่วนจะตกลงว่าเป็นสัดส่วนเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ก็เป็นขึ้นอยู่กับการตกลงแล้วกัน นะครับว่าว่าเป็นเท่าไหร่ นะครับสองเนี่ยรัฐอาจจะต้องเร่งคุยกับบริษัทที่มีบริษัทระหว่างประเทศที่มีตู้คอนเทนเนอร์และและเรืออยู่ในนั้นเนี่ยนะครับ ให้เอามาที่เรา โดยรัฐยอมจ่าย ตู้เปล่ามาเข้าที่เรา นะครับเพราะขณะนี้พอตู้มันขาดมัน ตู้มันก็จะไปในกลุ่มประเทศที่ยอมจ่าย และก็มีสินค้าส่งออก นะครับ สามก็คือช่วยเหลือผู้ประกอบการด้านภาษี นะครับสี่หาช่องทางระบายสินค้าทางอื่นแต่จะต้องระมัดระวังว่าไปทางอื่นก็จะทำให้ การขนส่งเนี่ยปรับสูงขึ้นเช่นกันเช่น กรณี อันนี้ผม ผมมองว่าทางเรือเนี่ยเดี๋ยวเราเราจะแชร์ทางเรือว่าต้นทุนจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เนี่ยนะครับส่วนทางบกเนี่ยนะครับจะเพิ่มขึ้นอีกไปต่อหน้าอื่นก็ได้ ทางเรือก่อนทางเรือเนี่ยนะครับจะถ้าเราเปรียบเทียบหกสองกับหกสี่เนี่ย ค่าขนส่งของไทยไปยุโรปจะเพิ่มขึ้นสูงถึง หกพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตู้นะครับ ถ้าเทียบหกสองกับหกสี่ นะครับหกสอง หกสี่ซึ่งนั่นก็คือเพิ่มขึ้น ถึงห้าเท่าตัว นะครับเพิ่มขึ้นถึงห้าเท่าตัวถ้าถ้าไทยไป สหรัฐฝั่งตะวันตกในในลองบีช เพิ่มขึ้น ห้าพันสี่ร้อย เหรียญต่อตู้ ก็คือเพิ่มขึ้นห้าเท่าไง นะครับถ้าไทยไปสหรัฐฝั่งไมอามี่ หรือฝั่งตะวันออกเนี่ยนะครับก็เพิ่มขึ้นประมาณสัก ห้าพันสามร้อย ก็เพิ่มประมาณสัก สี่เท่า นะครับผมว่าน่าสี่เท่า สามเท่า น่าจะสี่เท่า นะครับส่วนไทยไปจีนก็จะเพิ่มประมาณสักสี่เท่าอันนี้เทียบหกสอง หกสี่นะฮะ แต่ถ้าถ้าหกสาม หกสี่เนี่ยเพิ่มกันประมาณสักหนึ่งถึงสองเท่า นะครับอันนี้คือต้นทุนที่เพิ่มขึ้นโอเคต่อครับ ส่วนอันนั้นต้นทุนทางทะเลนะครับที่จะเพิ่มขึ้นในการใช้ตู้คอนเทนเนอร์นะครับเพื่อขนส่งทางทะเล ทางบกครับได้รับผลกระทบเช่นกัน นะครับ โควิดเนี่ยทำให้การขนส่งสินค้าไทยเนี่ยต้องถ่ายตู้สินค้า ชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่ง จะต้องเสียเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน ปกติสินค้าไทยนะครับถ้าจากภาคตะวันออกไปไปคุนหมิงเลยเนี่ยจะใช้เวลาประมาณสามวันสองวันเต็มที่อ๋อสามวัน ช้าสุดแล้ว แต่กรณีนี้ก็จะทำให้สินค้าไทยจากภาคตะวันออกเนี่ยนะครับไปที่คุนหมิงเนี่ยจะใช้เวลาห้าวัน นะครับอันนี้คือผลที่กระทบจะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม สองครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยผู้ประกอบการไทยรายได้จะหดไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเมื่อเราต้องไปถ่ายตู้ที่ชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน ประเทศเพื่อนบ้านก็จะใช้หัวลากของเขาเอง นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเสียค่าบริการให้เขา เพราะรายได้ของผู้ประกอบการนะครับหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันที่สามครับด้วยจำนวนหัวลากของประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับมีจำกัดในแต่ละด่านเนี่ยมีจำกัด เข้าใจผมประเมินว่าที่ด่านเชียงของ ห้วยทรายเนี่ยประมาณสักมีสักร้อยหัวลาก ถ้าเราอยากจะส่งสินค้าเราซึ่งเดี๋ยว สองสาม เดือนนี้จะออกมาเยอะเลย นะครับ ถ้าเราไม่บริหารดีๆหรือเราอยากส่งเนี่ยนะครับเราจะเราต้องกล้าเราต้องจ่ายเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะจ่ายเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมประเมินว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทต่อตู้ นะครับ ณวันนี้เนี่ยนะครับรอบสองเนี่ยนะครับทำให้คนขับรถยนต์ ขนส่งสินค้าไทยเนี่ยไปประเทศจีนนะครับ ต้องใส่ จริงๆไปถึงชายแดนเท่านั้นเองยังไม่ถึงจีนหรอกครับเมื่อก่อนเนี่ยเราสามารถขับจากรถไทยไปจนถึงชายแดน ประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็จีน วันนี้ได้ไปถึง ชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้านนั่นเองแต่เราจะต้องใส่คนขับรถต้องใส่ชุดที่เรียกชุด พี พี อี ครับผมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับการขนส่งทั้งทางเรือแล้วก็ทางทางบกครับผม นะฮะอันนี้ก็เป็นเส้นทางที่ผมอาจารย์เขาวาดให้เห็นว่าระหว่างไปไมอามี่ไปลองบีชเนี่ยนะครับเส้นทางมันต่างกันยังไง ซึ่งเราพบว่าไทยจะเสียค่าขนส่งทางเรือเนี่ยสูงกว่า ท่าเรืออื่นๆของประเทศคู่แข่ง นะครับเพราะเส้นทางการขนส่งเรา ยาวกว่าจำนวนวันมากกว่า นะครับซึ่งดูกราฟอาจจะตาลายๆงงๆนะเอาไปดูตารางดีกว่า อ่ะผมเปรียบเทียบตารางถ้าเราระยะทางและวันที่ใช้ในการขนส่งจากฝั่งตะวันตกของสหรัฐเนี่ยนะครับ เราเปรียบเทียบท่าเรือแหลมฉบังปีนังสิงคโปร์ไฮฟองของของเวียดนามนะครับปรากฏว่าเราเนี่ย ใกล้เป็นอันดับที่สองนะครับ สิงคโปร์อันดับที่หนึ่ง อ่านี่เราไปเราไปลองบีชนะครับเราไปฝั่งของฟลอริดาถ้าดูแผนที่อยู่ทางซ้ายมือ นะครับทางซ้ายมือ นะครับดูแผนที่อเมริกาก็อยู่ทางซ้ายมือ อ่าถ้าเราไปไปฝั่งที่เป็นฝั่งตะวันออกของอเมริกา ปรากฏว่า ผมคิดว่าน่าจะผิดอยู่นะฮะตัวเลขอ่ะ ผมคิดว่าแหลมฉบังในอันดับที่สี่ อันนี้ไม่ใช่อันดับที่สอง แหลมฉบังอันดับที่สี่นะครับ แหลมฉบังจะเป็นอันดับที่สี่ไกลอันดับที่สี่นะครับเพราะฉะนั้นแหลมฉบังก็จะใช้เวลาในการขนส่งไปไปตะวันออกของสหรัฐเนี่ยนะครับ สี่สิบแปด สี่สิบแปดวัน ปีนังเนี่ยปีนังก็จะใกล้ที่สุดปีนังก็คือมาเลเซียใกล้ที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นจากระยะทางและวันที่ที่ยาวเนี่ยทำให้ค่าขนส่งเราเนี่ยแพงมากกว่าประเทศจากการขนส่งจากท่าเรืออื่นนะครับผม เอ่อผลกระทบ เอฟ ที เอ จากยุโรปกับเวียดนาม ที่มีผลบังคับใช้ไปแล้วเนี่ยกลุ่มสินค้าที่จะได้รับผลกระทบก็จะมีเสื้อผ้า นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับผมปศุสัตว์นะครับไล่เรียงกันมานะรวมแล้วประมาณสัก หนึ่งพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ จะทำให้ส่งออกเราหายไป ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หายไป ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือความเสี่ยงอันหนึ่งของสินค้าไทยภายใต้กรอบการเจรจา เอฟ ที เอ ของยุโรปแล้วก็แล้วก็เวียดนามครับผม โอเค อันนี้เป็นประเด็นใหญ่ประเด็นหนึ่ง วันที่ ยี่สิบ หลังจากวันที่ ยี่สิบ เป็นต้นไป นโยบายของโจไบเดนนะจะมีผลต่อการส่งออกไทยอย่างมาก เขามีนโยบายหลายอย่าง ทั้งนโยบายภายในประเทศนโยบายต่างประเทศ ผมคิดว่าถ้าเรา จับมาผมผมไล่มาสักห้านโยบาย แต่ว่าผมคิดว่านโยบายที่ที่น่าจะกระทบต่อการส่งออกก็จะมีหนึ่งนโยบาย Buy America นะครับ Buy America ก็คือกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศ ผู้ประกอบการในประเทศของเขาเองซื้อสินค้าจากในประเทศเขาจะได้ลดภาษี เพราะฉะนั้นสินค้าจากประเทศต่างประเทศเข้าไปในอเมริกา ก็ไม่ถูกจูงใจจากรัฐบาลอเมริกา ผมเรียกนโยบาย Buy America เท่ากับกระทบต่อการส่งออกจากต่างประเทศ สองนโยบายต่างประเทศของสหรัฐ นะครับ อันหนึ่งที่ไปเกี่ยวข้องกับการคือการเจรการการค้าแบบพหุภาคีคือหลายประเทศมากขึ้น หนึ่งในนั้นก็คือจะต้องจับตาข้อตกลง ซี พี ที พี พี ว่า สหรัฐจะเอาอย่างไร นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็ มีข้อมูลจะแถลงเรื่องสินค้าเกษตรภายใต้กรอบ ซี พี ที พี พี ต่อไปนะครับในในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ สองพัน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ นโยบายอันอันต่อไปที่ผมว่าสำคัญมากที่สุดก็คือนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมของ โจไบเดนสหรัฐจะกลับเข้าไปสู่ นะครับสหรัฐจะกลับเข้าไปสู่การ Paris Agreement ซึ่ง Paris Agreement มีมาตั้งแต่ สองพันสิบห้า สหรัฐถอยไป สี่ ปีสมัยทรัมป์รอบนี้จะกลับเข้ามาใหม่ เพราะฉะนั้นความเข้มข้น เรื่องของสิ่งแวดล้อมภาวะโลกร้อนนะครับ น้ำทะเลสูงขึ้น การใช้ พลาสติก ที่มีผลต่อสิ่งแวดล้อมมาก เพราะประเด็นเรื่องของ Zero Waste จะกลายเป็นประเด็นสำคัญ ประเด็นเรื่องของการ Recycle จะกลายเป็นประเด็นสำคัญ ประเด็นเรื่อง บี ซี จี นะครับ Bio Circular Green Economy นี่คือนโยบายหลักของประเทศ นี่คือนโยบายหลักของของ โจไบเดนนะครับ Build Back Better นะครับ ถ้าประเทศไทยผู้ประกอบการไทยสามารถจะปรับตัวได้ กลับไปสู่การเน้นเรื่องสิ่งแวดล้อมไม่มี Zero Waste เหลืออยู่บน บรรยากาศของโลกเนี่ยก็มีโอกาสที่จะไม่ถูกกีดกันทางการค้าจากโจไบเดนนะครับผม สิ่งที่จะต้องติดตามต่อไปก็คือเรื่องของการเก็บภาษี คาร์บอน carbon tax plastic tax digital tax นะฮะจากสหรัฐแล้วก็จากยุโรปครับ ต่อไปครับ ผลกระทบของ Brexit deal คืออะไรไทยได้หรือเสีย นะครับที่เรียกว่า ที ซี เอ นะครับ ยู เค อี ยู Trade and Cooperation Agreement หรือ ที ซี เอ ภาษาสั้นๆเรียกว่า Brexit Deal ไทยได้หรือเสีย ผมประเมินเป็นหกข้ออย่างนี้ครับผม หนึ่ง การส่งออกโดยรวม ไม่น่าจะได้รับผลกระทบเท่าไหร่ แต่จะได้รับผลกระทบด้วยตัวศักยภาพของสินค้าไทยเอง ถ้าศักยท่านไม่มีศักยภาพสินค้าในตัวท่านเองท่านคือสินค้า ถูกกระทบจากในตลาดอังกฤษแน่นอนนะครับสองหลังจากนี้เป็นต้นไปมาตรฐานสินค้าและการกีดกันทางการค้าของสหราชอาณาจักรนะครับจะขึ้นมามากขึ้นและใหม่ขึ้นที่แยกออกมาจาก อี ยู นะครับ ท่านจำได้นะครับเรื่องของแรงงาน แรงงานลิงที่ไปเก็บมะพร้าวเราถูกแบนพวกนี้จะกลับมามีมากขึ้น นะครับเพราะ ที ซี เอ เนี่ย ที ซี เอ มันเป็น เอฟ ที เอ ที่ครอบคลุมมากกว่า เอฟ ที เอ หนึ่งเป็น เอฟ ที เอ แต่ยังร่วมมือกันหลายๆเรื่องในเรื่องของสิทธิมนุษยชนด้านแรงงานด้านสิ่งแวดล้อมภาวะโลกร้อนความโปร่งใสเรื่องภาษี นะครับยังยังมีอยู่ นะครับแล้วก็ยังใช้ทั้งกรอบข้อตกลงในยุโรปก็คือเรื่องของภาษีเป็นศูนย์กับโควต้าเป็นศูนย์อันนี้ยังอยู่ระหว่างอังกฤษกับ อี ยู แต่กลุ่มที่เป็นกลุ่มที่เป็นเรื่องของมาตรฐานสินค้า นโยบายต่างประเทศเนี่ยอันนี้เป็นของอังกฤษโดยตรงเพราะฉะนั้นเขาจะทำอะไรก็ได้หลังจากนี้นะครับเพราะฉะนั้น เอ่อเราเห็นชัดเจนว่าขณะนี้เนี่ยนะครับ Brexit deal ที่ทำงานแล้ว ก็คือการแบนสินค้าจากประเทศจีนในมณฑลซินเจียง เพราะเรื่องของสิทธิมนุษยชนโดนแล้ว ดูว่าจีนจะตอบโต้อะไร จากกรณีของอังกฤษแบนสินค้าจากในมณฑลซินเจียงนะครับค่าเงินปอนด์จะกลับมาแข็งค่าขึ้นอันนี้อาจจะดีกับประเทศไทยเพราะว่าเมื่อเทียบกับปอนด์เราอาจจะอ่อนกว่าก็ดีต่อการส่งออกไทยสี่ครับระวังสินค้าจากเวียดนาม เพราะต้นทุนต่อหน่วยของเวียดนามถูกกว่าและค่าขนส่งที่ถูกกว่านะครับเดี๋ยวจะมีตัวเลขว่า เราหายไปเท่าไหร่สินค้าไทยกับเวียดนามในประเทศอังกฤษนะครับปีสองพันยี่สิบเอ็ดนี่อังกฤษ จะมี เอฟ ที เอ ที่มีผลบังคับใช้หกสิบฉบับ ทำไมมันเยอะเหลือเกิน นะครับหกสิบฉบับแสดงว่าในสี่ปีหกเดือนที่ ในสี่ปีหกเดือนที่ Brexit No Deal หรือ Brexit Deal เนี่ยนะครับมีการเจรจา เอฟ ที เอ กับอีกหลายประเทศเยอะมาก นะครับเพราะฉะนั้นในปีสองพันยี่สิบเอ็ดอังกฤษทำจะมี เอฟ ที เอ มีผลบังคับใช้ถึงหกสิบฉบับ แม้น <coughs> ระหว่างอังกฤษกับ อี ยู เนี่ยภาษีก็เป็นศูนย์ก็ตาม นะครับเมื่อก่อนเขาใช้ แวต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะไปใช้ แวต ของยุโรป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่รอบใหม่เนี่ยอังกฤษจะใช้ แวต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นสินค้าจากต่างประเทศที่เข้าไป ไม่ได้ถูกนะครับเพราะฉะนั้นสินค้าจากต่างประเทศที่ไปขายในอังกฤษก็จะแพงขึ้น นะครับนี่ก็จะเป็นภาระต้นทุนของผู้ประกอบการในอังกฤษและผู้บริโภคในอังกฤษที่จะต้องรับภาระเพิ่มขึ้นเราก็ยากขึ้นในการส่งสินค้าเข้าไปเพราะเขาเก็บ แวต ไม่ใช่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วจะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แวต ในอังกฤษมีอยู่สี่เรทนะครับ นะแต่เต็มแม็กก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม อ่าอันนี้ผมเราประเมินว่าใน สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ระหว่างสินค้าไทยกับสินค้าเวียดนามเนี่ย เราหายไปเท่าไหร่ Market Share เราหายไป ศูนย์จุดเจ็ด ถึง ศูนย์ จาก ศูนย์จุดเจ็ด ลดเหลือ ศูนย์จุดห้า นะครับ ถ้าเราเทียบแล้วเนี่ยของเราของเราดูนะครับทางซ้ายเนี่ยเป็น ห้าสิบสอง นะครับ เรามี Market Share ในตลาดอังกฤษอยู่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ แล้วก็เหลือ ศูนย์จุดห้า ในขวามือ ท่านดูเวียดนามครับ เวียดนามมี Market Share ในปี ห้าสิบสอง เนี่ย ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสามห้า ศูนย์จุดสี่ นะครับ แล้วก็แล้วก็เวียดนามก็เพิ่มเป็น ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดเก้า เรามาดูสินค้าครับว่าสินค้าไอ้สินค้าไหนเราหายบ้างสินค้าไหนเรา เรายังได้อยู่ ท่านซ้ายมือครับท่านครับ ซ้ายมือเนี่ยเป็นเป็นสินค้าไทย หัวลูกศรทิ่มมาสีแดงสีแดงเนี่ยนะครับ ก็คือ ก็คือที่เราหายไปนะครับ ในปี หกสิบสอง จาก ห้าสิบสอง เทียบ ห้าสิบสอง หกสิบสอง นะครับ ส่วนถ้าดูขวามือนะครับ เป็นตารางขวามือนะครับ ขอขออนุญาตนะครับ ท่านผู้ชมทางบ้านครับ คอแห้งแล้ว ท่านดู หกสิบสอง หกสิบสอง ในแถวขวาเนี่ยนะครับ เป็นของเวียดนามสิ้นเลยนะฮะ ขึ้นขึ้นขึ้นหมดเลย เวียดนามได้บวก สองแปดหกสี่ สองพันหกร้อย สองพันแปดร้อยหกสิบสี่ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะไทยหายไป หกสามสอง ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ท่านเอา สามสิบเอ็ด คูณเข้าไป นะครับ ก็ชัดเจนว่า เพราะฉะนั้นผมเลยสรุปในข้อในเอ่อในในหน้าก่อนหน้านี้ว่า ระวังสินค้าเวียดนามให้ดี แล้วกลุ่ม ประเทศที่จะทำ เอฟ ที เอ กับเวียดนาม เอ้ย กับอังกฤษก็คือเวียดนามนี่นะครับ เวียดนาม อินเดียนะครับ สองประเทศ เวียดนาม อินเดีย อเมริกา ที่จะทำ เอฟ ที เอ กับประเทศอังกฤษครับผม โอเค จบครับ ข้อมูลทั้งหมดครับ ท่านตามได้ที่ศูนย์ศึกษาการค้าระหว่างประเทศมหาลัยหอการค้าไทย หรือถ้าไม่อยากตามที่ศูนย์ศึกษา ก็มาตามที่เพจ นายหัวอับ ได้ครับผม นะฮะ เชิญขอบ